สาวคนหนึ่งคุณผู้ชมคะสุดจะงงเลยค่ะ จอดรถในที่สาธารณะวันแรกเจอเขียนจดหมายด่าค่ะ วันต่อมาโดนทุบรถเลยนะคะ บอกเลยค่ะงานนี้ตามไม่ยากแน่นอนค่ะ หลักฐานมัดตัวแน่นค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ เขาออกมาโพสต์เป็นคลิปเล่าเรื่องประสบการณ์สุดจะชอกช้ำค่ะ หลังจากเธอเองเนี่ยได้มีการจอดรถอยู่ข้างถนนสาธารณะ ก่อนจะมีคนเขียนกระดาษเหมือนเอากระดาษเอามาแปะไว้นะคะ ที่หน้ากระจกรถบอกว่าที่จอดรถมีเจ้าของจอดประจำค่ะ ขออนุญาตใครเหรอคะอ่าแล้วก็เอามาจอดไว้ค่ะ วันต่อมาเอาอีกพบว่ามีคนมาเลยจ้ะ มาลงไม้ลงมือทุบกระจกมองข้างพังเสียหายเลย ไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีชายสองคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา จากนั้นเนี่ยก็มีการทุบกระจกมองข้าง พร้อมกับมีการระบุข้อความนะคะ บอกว่ารถเราเนี่ยจอดไว้ในที่สาธารณะวันแรก โดนเขียนป้ายด่าวันที่สอง มีคนมาทุบรถเลย อ่า ด่าวันแรกวันที่สอง มีคนมาทุบรถเลย เราเสียใจมากค่ะ แย่มากๆ นิสัยไม่ดีเลย ตอนนี้แจ้งความไว้แล้ว ใครส่งคุณมาทุบรถ เราไม่เคยไปมีเรื่องกับคุณ เราไม่รู้จักคุณ กล้องวงจรปิดชัดมาก คงตามตัวไม่ยาก ทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร โอ้โห เรียกได้ว่ามันก็ได้รับความเสียหายนะคะ ทั้งนี้ค่ะ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่าอย่าได้ยอมเลยนะคะ อย่าได้ยอมความเลย บางคนก็บอกว่าโอ้โห เจ้าที่แรงมากเลยตรงเนี้ย เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้เลย บางคนก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยไม่รับกระเช้านะ รับเป็นเงินสดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็บอกว่ารอให้รถมันมาจอดบ้างค่อยจัดการมัน บางคนก็บอกว่าเนี่ยคนจอดสู้ชีวิตมากครับ อะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ คุณผู้ชมคะ โอ้โห วันแรกเนี่ยจอดเขียนกระดาษไม่เป็นไร โอ้โห วันต่อมาเท่านั้นคุณผู้ชมคะ ทำร้ายรถเขาขนาดนี้เนี่ยทำไปเพื่ออะไรคะ ทั้งๆที่ที่จอดรถอ่ะมันไม่ได้ไปขวางทางใคร มันเป็นที่สาธารณะ เออ นั่นแหละสิคะคุณผู้ชมคะ ทำแบบนี้เนี่ยมันก็เกินไปเหมือนกันนะคะ เป็นใครก็คงไม่โอเคจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าข้าวของเขาเสียหายด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม